โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ให้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเรานี่ มันพักหน้าจอนะครับหรือมัน sleep ไปนั่นเองนะครับก็มีวิธีการอย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็น Windows 11 นะครับก็ไปที่รูปWindows นะครับเสร็จแล้วไปที่ Setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้มาเลือกตรง System นะครับผมมาที่คำว่า System นะครับ ให้เรา ไปเลือกตรงคำว่า Power and Battery นะครับกด เลยนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับมันจะมีคำว่า Screen and Sleep นะครับนี่ให้เราคลิก มันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 นะฮะ4อันนี้นะครับให้เรานะครับ เลือกไปที่ Never ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อไม่อยากให้ หน้าจอของเรานี่มันดับหรือมันสลิปไปนะครับนี่แค่นี้แต่ถ้าเราอยากจะดับเราก็สามารถกำหนด ตั้งค่านะครับเป็น นาทีเป็นชั่วโมงแล้วแต่นะครับอันนี้คือผมตั้งค่าไม่ให้หน้าจอมันดับมันจะอยู่ถาวรเลย นะครับใครที่อยากจะตั้งค่าให้มัน สมมติว่าไม่ได้ใช้งาน5นาทีก็ให้มันพักหน้าจอก็ได้แล้วแต่ เราจะตั้งค่านะครับโอเคอันนี้ผมจะเปิดโหมดแบบ ไว้ตลอดนะครับโอเคลองไปตั้งค่ากันดูนะครับสำหรับ Windows 11 นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ